ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน ข้าพเจ้าชื่อเทพนาคา นอกจากเหตุการณ์เสือมาซุ่มดูหลวงปู่ชอบ ฐานสโม กับหลวงปู่เหรียญวรลาโภทำความเพียรแล้ว ที่ดอยพระพุทธบาทสี่รอย ยังมีเรื่องเกี่ยวกับพญานาคบนภูดอยลูกนี้ หลวงปู่ชอบท่านบอก พญานาคตนนี้ขึ้นมาแสดงรูปกายนาคานาคราชให้ท่านเห็น ท่านบอก คืนหนึ่งขณะภาวนา จิตเราแสดงโลกวิทูออกไปดูข้างนอก มีพญานาคตนหนึ่งผุดขึ้นบนทางจงกรมเรา เราถามพญานาคตนนี้ว่า ท่านเป็นใครมาจากไหน พญานาคตนนี้บอกเราว่า ข้าพเจ้าชื่อเทพนาคา เป็นราชาพญานาคอยู่ภูดอยลูกนี้ ขณะเทพนาคาสนทนากับองค์ท่าน เขาจะแสดงตัวตนในรูปนาคาตลอด ไม่ได้แสดงตนเป็นรูปมนุษย์ อย่างนาคาทั่วไปที่องค์ท่านเคยเห็นมา หลวงปู่ชอบท่านบอก พญานาคมีสี่ตระกูล ไล่ตามระดับชั้นดังนี้ 1. พญานาคตระกูลวิรูปักษ์มีสันฐานสีทอง 2. พญานาคตระกูลเอราปถะมีสันฐานสีเขียว 3. พญานาคตระกูลฉัพพยาปุตตะ มีสันฐานสีรุ้ง 4. พญานาคตระกูลกันหาโคตมะ มีสันฐานสีดำ ท่านบอก เฉพาะแม่น้ำโขงแห่งเดียว มีพญานาคอาศัยอยู่ถึง3ตระกูล คือพญานาคตระกูลวิรูปักษ์ เอราปถะ กันหาโคตมะ องค์ท่านบอก ลักษณะของพญานาคเทพนาคาให้ฟังดังนี้ พญานาคเทพนาคามีหงอนแดงดังเปลวเพลิง เป็นหยักคล้ายหงอนไก่ แผงหลังคล้ายแผงคอม้า ต่อจากหงอนไล่ลงไปจนถึงโคนหาง ลักษณะหางของเขาเรียวรูปคล้ายดังหอก ดวงตากลมโต ดังลูกแก้วสีเพลิง ดูน่าเกรงขาม ลิ้นแดงดังเพลิง คล้ายกริช ไม่เป็นแฉกเหมือนลิ้นงู มีเขี้ยวแหลมใหญ่สี่เขี้ยวบนล่าง อย่างละสองเขี้ยว ใต้คางมีเคราคล้ายกับเคราแพะ ลำตัวหยักคล้ายเกล็ดงู เทพนาคาเป็นพญานาคตระกูลกันหาโคตมะ มีสันฐานดำ ดั่งตาลตโนด
พญานาคเทพนาคาแสดงตัวให้องค์ท่านดู โดยเอาหัวพาดไว้ที่ทางเดินจงกรมของท่าน ส่วนลำตัวทอดยาวไปตามสันเขาดอยพระพุทธบาทสี่รอย ผู้บันทึกถาม เทพนาคาตัวใหญ่ขนาดไหน หลวงปู่ชอบท่านเทียบขนาดพญานาคเทพนาคาว่า ใหญ่กว่าศาลาวัดป่าสัมมานุสรณ์ ท่านบอก เทพนาคามีความยาวของลำตัวประมาณ5 กิโลเมตร ท่านบอก เทพนาคาเป็นพญานาคตนหนึ่งที่มีฤทธิ์มาก ดังที่เราเคยเห็นมา พญานาคที่แสดงความยิ่งใหญ่ให้องค์ท่านเห็นอีกตนหนึ่งคือ สุทธนาคราช หรือพญานาคศรีสุโธนาคราช ราชาพญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่ง3ประเทศ หลวงปู่ชอบท่านบอก พญานาคศรีสุโธนาคราช เป็นพญานาคตระกูลวิรูปักษ์ที่ดูแลพญานาคตระกูลวิรูปักษ์3ประเทศ ไทย ลาว กัมพูชา พญานาคศรีสุโธนาคราช เป็นโพธิสัตว์อีกท่านหนึ่ง ที่สร้างบารมีในการตรัสรู้ธรรมเป็นพระพุทธเจ้า ในปลายภัทรกับนาค เรื่องผีจ้างหนังไปฉายที่คำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี ที่เคยเป็นข่าวออกหนังสือพิมพ์ หลังออกข่าวไปไม่นาน เจ้าของบริการหนังกลางแปลงแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ไปรับองค์ท่านหลวงปู่ชอบที่สนามบินอุดร มาฉันภัตตาหารที่บ้านแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ ลูกศิษย์หลวงปู่ชอบเจ้าของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ เล่าเหตุการณ์ที่ตนเองเป็นผู้หนึ่งที่ได้ประสบมาให้องค์ท่านฟัง หลวงปู่ชอบบอก ไม่ใช่ผีจ้างหนัง พญานาคคำชะโนดเขาอยากสื่อบางอย่างออกมาให้มนุษย์เรารู้ จึงมีเหตุนี้เกิดขึ้น เรื่องผีจ้างหนังนี้ กลับตาลปัตรความเข้าใจกันทันที องค์ท่านให้บันทึกเรื่องนี้ไว้ ตนเองจึงสัมภาษณ์เจ้าของแจ่มจันทร์ภาพยนตร์ถึงเรื่องนี้ บันทึกนี้จะอยู่ในบันทึกแจ่มจันทร์ผีจ้างหนัง เข้าสู่เรื่องพญานาคเทพนาคา เมื่อเทพนาคาแสดงรูปร่างให้องค์ท่านดูแล้ว เขาก็ลาท่านกลับไปยังบ้านเมืองของเขา ท่านว่า เวลาเทพนาคาลาจากไป ร่างของเขา จะค่อยๆจมลงไปในดิน คล้ายเรือดำน้ำจมลงไปในน้ำ การไปมาของเทพนาคานั้นท่านว่าง่ายได้ เหมือนกับแผ่นดินหินผาพระบาทสี่รอยนี้ไม่เป็นอุปสรรคในการไปการมาของเขาเลย
คืนต่อมา พญานาคเทพนาคา พาบริวารมาฟังธรรมกับองค์ท่าน แต่การมาของพญานาคเทพนาคาครั้งนี้ เขามาในลักษณะมนุษย์จำแลง แต่งองค์ทรงอาภรณ์เหมือนกับเจ้านายล้านนาสมัยโบราณ พญานาคเทพนาคานิมนต์องค์ท่านแสดงธรรม มงคลสูตร ว่าด้วยมงคลธรรม38ประการ เพื่อให้ตนเองและบริวารฟัง หลังแสดงธรรมจบ องค์ท่านประทานศีลพรให้แก่เขา พญานาคเทพนาคากับบริวารรับศีลพรแล้วก็ลาองค์ท่านกลับเวียงวัง
เวลาพญานาคเทพนาคาและบริวารลาจากไป ท่านบอก พวกเขาจะจมลงไปในภูเขาพระบาทสี่รอยด้วยรูปร่างมนุษย์ ดังคนดิ่งพระสุธาลงน้ำ ตามประสาความซอกแซกแห่งนิสัยสันดานของครูบากล้วย ตนเองถามองค์ท่านว่า เวลาให้พรพวกเทพเทวดา พ่อแม่ครูอาจารย์ให้พรเขาบทไหน พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านบอก เราก็ให้พรยถาสัพพีเหมือนกับให้พรคนนี้แหละ ต่างแต่การให้พรคนต้องออกเสียงทางปาก เพราะมนุษย์เป็นพวกกายหยาบ ต้องอาศัยฟังเสียงทางโสต พวกเทพเทวดาเขาเป็นกายทิพย์ละเอียด การให้พรพวกเทพเทวดาแสดงออกทางจิตเพียงอย่างเดียว เวลาเทศนาให้พรคนธาตุขันธ์มันเหนื่อย เทศนาว่าการให้พรพวกกายทิพย์นี้ธาตุขันธ์มันไม่เหนื่อยมาก ใช้เวลาอึดใจ ความหมายของเทศนาธรรมนั้นๆก็จบกัน ผู้แสดงแสดงด้วยจิต ผู้ฟังฟังด้วยจิต จิตถึงจิต ฟ้าแลบเดียวก็รู้ความหมาย ไม่ต้องอธิบายขยายความยากเหมือนกับพูดให้มนุษย์ฟัง ข้ามมาอีกวัน หลวงปู่เหรียญท่านเรียนถามองค์ท่านหลวงปู่ชอบถึงการปฏิบัติของท่านเมื่อคืนที่ผ่านมา หลวงปู่เหรียญท่านบอก กระผมกำหนดจิตอยู่ในความสว่างไสว จู่ๆเหมือนมีเมฆมาบดบัง จนส่งผลให้กายของกระผม ไม่สามารถเคลื่อนไหวตัวเองได้ พอความมืดนี้เคลื่อนออกไปจากจิต อาการทางกายผมก็กลับมาเป็นเหมือนดังปกติ อาการจิตอาการกายของกระผมเป็นเช่นนี้ มันเกิดจากอะไรขอรับท่านอาจารย์ องค์ท่านหลวงปู่ชอบ ตอบข้อสงสัยหลวงปู่เหรียญว่า บ่เป็นอีหยังดอกเหรียญ เมื่อคืนนี้พญานาคเทพนาคา เขาพาบริวารมาฟังธรรมกับผม ก่อนมาหาผม เขาพากันไปไหว้สาธุอนุโมทนายินดี ในความเพียรภาวนาของท่าน พวกกายทิพย์เขามีอำนาจมาก ถ้าจิตของเราไม่เข้มแข็งพอ ก็จะเกิดอาการต้านกันขึ้นมา ระหว่างจิตของเรา กับอำนาจเทวฤทธิ์ ด้วยเหตุนี้ มันจึงส่งผลมาที่กายของท่าน ทำให้ท่านเกิดอาการมึนชาไปชั่วขณะ หลวงปู่ชอบท่านอธิบายเรื่องนี้ให้หลวงปู่เหรียญฟังถึงที่มา หลวงปู่เหรียญท่านจึงสิ้นสงสัยในเรื่องนี้ หลวงปู่ชอบพักภาวนาอยู่ดอยพระบาทสี่รอยกับหลวงปู่เหรียญ12 วัน ท่านเกิดอาพาธอาหารเป็นพิษถ่ายท้องอย่างรุนแรง ท่านจึงชวนหลวงปู่เหรียญลงจากดอยมาหาหลวงปู่ขาวอนาลโย กับหลวงพ่อวง วัดโรงธรรมสามัคคีที่บ้านสลวงตำบลขี้เหล็ก อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อพักรักษาตัว พออาการหลวงปู่ชอบดีขึ้น หลวงปู่เหรียญกับหลวงพ่อวง ขออนุญาตหลวงปู่ชอบออกเที่ยววิเวกมาอำเภอสันทราย หลวงปู่ขาวชวนหลวงปู่ชอบมาพักที่วัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเตรียมเดินทางกลับอีสาน ตามหาองค์ท่านหลวงปู่มั่นภูริทัตโต หลังจากที่องค์ท่านทั้งสองถือธงชัยพระอรหันต์อุปลมณี มงกุฎเพชรยอดภูหลวง อย่างสมภาคภูมิในนามลูกศิษย์ของพระคุณเจ้าหลวงปู่มั่น ภูริทัตโต